สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาพับเหรียญโปรยทานกุหลาบพันปีค่ะ ตัดริบบิ้นที่ความยาว ยี่สิบ นิ้ว จำนวน สี่ เส้น พับปลายด้านหนึ่งลงมา สิบ เซนติเมตร เสร็จแล้วเรามาทำเป็นฐานสี่ โดยหันริบบิ้นด้านสั้นขึ้นข้างบนค่ะ ดึงริบบิ้นให้กระชับ เสร็จแล้วใส่เหรียญ พับริบบิ้นด้านสั้นมาทับเหรียญ ทับต่อกันไปเรื่อยๆ จนครบสี่เส้น เส้นที่สี่สอดเก็บค่ะ กลับด้าน สอดเก็บปลายริบบิ้นเส้นสั้น โดยเราจะสอดไปตามแนวของริบบิ้นค่ะ ทำให้ครบสี่เส้น ดึงให้กระชับ เสร็จแล้วกลับด้าน เริ่มจากริบบิ้นเส้นที่อยู่ด้านบนนะคะ พับไปด้านหลังสองครั้ง เสร็จแล้วจับปลายริบบิ้นมาสอดตรงช่องว่างที่อยู่ทางด้านข้างนะคะ อีกครั้งค่ะ พับริบบิ้นเส้นที่อยู่ด้านบน พับไปทางด้านหลังสองครั้ง จับปลายริบบิ้นมาสอดลงตรงช่องว่างที่อยู่ทางด้านข้าง ริบบิ้นก็จะมาโผล่ตรงกลางค่ะ ทำแบบนี้ไปจนครบสี่เส้น ตวัดริบบิ้นขึ้นด้านบน เสร็จแล้วจับริบบิ้นมาวางทับกัน โดยให้เส้นที่หนึ่งอยู่ด้านล่าง เส้นที่สอง สาม สี่ ทับอยู่ด้านบน ใช้มือหนึ่งรวบ เสร็จแล้วหมุนค่ะ เราจะหมุนประมาณสองรอบนะคะ จับปลายริบบิ้นเส้นที่อยู่ด้านนอก โค้งริบบิ้นไปทางด้านหลัง เสร็จแล้วสอดลงตรงช่องว่างใต้ฐานดอก ให้ปลายริบบิ้นโผล่ด้านล่าง อีกครั้งค่ะ จับริบบิ้นเส้นที่อยู่ด้านนอกสุด โค้งไปทางด้านหลัง เสร็จแล้วสอดลงตรงช่องว่างใต้ฐานดอก ดึงริบบิ้นให้กระชับ ทำแบบนี้ไปจนครบสี่เส้น ดึงกลีบให้เท่ากัน ต่อไปเริ่มลายใหม่ เริ่มจากริบบิ้นเส้นที่อยู่ทางด้านซ้าย พับริบบิ้นมาทางด้านหน้า พับข้ามมุมที่หนึ่งไป โค้งปลายริบบิ้นเข้าหาตัวเอง เสร็จแล้วสอดลงตรงช่องว่างที่อยู่ใต้ฐานดอกนะคะ ช่องสอดจะอยู่มุมที่สองพอดี ใช้มือดันริบบิ้นขึ้น แล้วดึงริบบิ้นอีกหนึ่งครั้ง อีกครั้งนะคะ พับริบบิ้นที่อยู่ทางด้านซ้าย พับมาด้านหน้า เสร็จแล้วตวัดริบบิ้นกลับมาหาตัวเองหนึ่งครั้ง สอดปลายริบบิ้นเข้าตรงช่องว่างใต้ฐานดอก ช่องถัดไป ทำแบบนี้ไปจนครบทั้งสี่เส้น เริ่มลายใหม่ เริ่มจากริบบิ้นเส้นยาวที่อยู่ด้านบนนะคะ พับริบบิ้นม้วนไปทางด้านหลังหนึ่งครั้ง ตวัดริบบิ้นกลับมาด้านหน้า เสร็จแล้วสอดลงตรงช่องว่างใต้ฐานดอก ใต้กลีบสีขาวด้านบน สอดริบบิ้นลง เสร็จแล้วดึงให้กระชับค่ะ อีกครั้งนะคะ จับริบบิ้นเส้นที่อยู่ทางด้านบนเป็นเส้นยาวนะคะ หมุนไปทางด้านหลังหนึ่งครั้ง ตวัดปลายริบบิ้นมาทางด้านหน้า เสร็จแล้วสอดลงตรงช่องว่างใต้ฐานดอก เป็นช่องใต้กลีบชั้นบนนะคะ สีม่วง ริบบิ้นก็จะมาโผล่ด้านล่าง ดึงให้กระชับค่ะ ทำเหมือนเดิมไปจนครบสี่เส้น เสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้ค่ะ ตัดปลายริบบิ้นออกโดยใช้กรรไกรซิกแซก เพียงแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปของ BelleDIY ค่ะ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ